บ่ได้พอยังเลยบ่บ่บ่ฮอกได้ได้ได้แต่ก็ฮอกมอนตัวนึงโอ้เพาว่ามนอยู่เนาะเมื่อคืนนี้ยิงผ่านผ่านก็บ่ถึกยิงผ่านบ่ถึกซ้ําแม่นโอ้สิได้เลยทุกคนเ้2ตัวยิงยิงกบ่ยิงผ่านบ่ไกปานใดแต่ว่าจักใปืนบ่เห็นยเลือดๆก็เิ่นเลยเน ยังโชคดีพี่น้องเลยได้ก็หอกหมอตัวใหญ่ถ้าได้ผ่านได้ผ่านก็นกินปลาปไหลแเ้วผมว่าเนี่ยความกรไกลเมื่อยยาเละรอบนาอีกถ้าได้ผ่านมาหนี่โอ้ขอบครัวอยู่บ้านคือสิรีใจแล้วก็ได้กินซอยจุกคอยประทามก็ได้สบายดีเจ้าได้ก็หอกหมอแล้วเนั่นผู้ไปก่อนผู้ไปก่อนนะโบยิ่งผ่านไปผู้ไปตังหลังเนาะโบเห็นซ้ไห็นบ่ เม่เห็นไม่ได้บาดด้โอ้เนียโอ้ช้อายิืนยิงผาดเมืย์นำประมาณสองสมงค์ <c oughs> นำ่านชีดยดยเนาะเนี่ยชียดาย้บ่เราเเบาเลไดิเมู่บวานนี้เราจมตลอดว่าปืนเ่าเวลายิงสัตว์ยิงกระหอกยังบุคอยถือคนในเพราะว่าปลายปลายปืนเราตัดออกเด๊ สวัสดีพเม่พี่น้องสวัสดีตอนเช้าเชมือนี่เป็นมือสุดท้ายตอนนี้เก็บเครื่องเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเฮาสิลงกนเด้ลงก่อนแล้วก็ลงหายิงหนกยิงกระหอกเพราะว่าเบาพางกับอาพิน่นไปแต่เมื่อคืนนี้ไปการชวนเฮานอนคนเดียวกับ่เป็นยังพี่น้อง,องคอยนัดยานอยู่เพราะว่าทั้งลุ่มขาเจ้าลงกัน พวกฮายูฮากินมีคนตายอยู่ขึ้นมาหอบถึงนกก,หก็หอกกคอยลายปานในเพราะว่าลมแห่งบ่คือเราดูเดินเกาเดินสิบตอนมากับบ่อลิตบ่เละะาะก็หอกทั้งถึง,ถงยังยังลายอยู่มารอบนี้ฮากินใช้เวลาหลายสัโมง ชิเดือยลิมสุพสัตว์ป่าไปลองเว้ยนกมาอะไรทับโบเมนมูตัวผ่านเลยทานองมาองมาหากมาหอด นองมาไลายไก่ลีกว่าสมองปลายขาบาริอยเลยสัตว์คันว่ามูบาเดเจ็บหรือว่าสัตว์มันบริไปบริไปไก่ดอกไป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 ันนี้เดินทางกลับไปสุคไปหอดพักแล้วกินเขาาด้วยเขายังไปหนึ่งเข่าลงมาหอด ยังบม่ทันเคร่งทางจุดที่เขาลงป่ามันเป็นภูนั่นแหละขึ้นกระสูงอยู่ขึ้นไปสัดป่ามักอยู่แบบนี้บนในหกบนในเข้าไปบนใดเห็นมูเห็นยังออกหากินแต่เวลารับเช้าแล้วลแงรงบม่ค่อยพอบนใดถ้าพอก็เห็นว่ามันหก ตรงไปพุนพอตนมักเดือจุดนี้มีอยู่ประมาณเจดแปดต้นค่อยพอบบมีแนวกินนม่มักเดือติดกับดินเลยทั่งๆก็ดีงามกำลังสุกแต่ว่าบบเห็นกระหอกบบเห็นยัง สังเกตเบิ่งมาจุดนี้ถ้าได้สัตว์ชัดไโหลดราะวาะก่อกอีงยังไค่พอวันไหยบางเดือเอาตัวอ่อนๆกินกับลาบแสบลับปลาบางต้นเป็นหมากบางต้นสุก ยังใครใน่ลงหอดเคืองทางแล้วฝ้นตก่อวานกับพ้นตกมื้อนี้กับพ้นตกฝ้นตกเมื่อง่ายอยู่ะว่าลมบ่คอยแห่งปนันไอชี้เฮือ เมื่อคืนนี้เขาเจ้าไปการสองคนแต่เห่าลงลงมาเข่าหนึ่งเข่าทาดดนแล้วบไปอนอนคนเดียวเมื่อคืนนี้นอนคนเดียวคิดยันยานหน่อยนึ่งนะ <c oughs> เลยเด่นี้และหากินเตะถือบานเหาปีนผูกปีนพาขึ้นไปกลอนสีเมย เพื่อได้ซัดหมากระโบ๊ะแบนาง,งแต่สามซี่มือชี้ได้บริภพอังหัง ลงมาหอดไก้บอนใส่กระเล็บนูยามกระเล็บนูอีกไปบลอดแล้วนูโปนูไวนูวายตัวใหญ่เลยว่ทัาได้เน่าในเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ยามยามตลอดนูไวของแท้ แต่ยังบ่ทันใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีอือหางบักใหญ่หางนูว Yeah. <laughs> มาหอดก่อนช่องมือซ้ำม,มือพอตัวหนึ่งก็หอกบทันได้ยิงตั้งบ่มีก็หอกในเขตนี่สังเกตเบ่งแต่ตอนนี้ยังทาอายเพ่นยังบ่มาหอดแล้วเฮานึ่งเขา้านึ่งเข้ามากเขา้ากินเข้าแล้วก็จะได้กลับบ้านเพระาะว่าเขายังบทันได้มาเครื่องครองก็เปียกในพันก็ถือถือท่งถือเสือ้อมาสักเครื่องอยู่ป่าคิดว่า อากาศมันหอนแดดพระบาตอนห้องมาแดดแต่ตัวนี้เคืองนะเปียกผูสัตเครื่องไหวโอ้ยหิได้เลยสังเกตเบิง่งเห็นหอยคนเห,หอยสาบาน ดังไฟให้น้องมาหนาวเลยลูกแดดหันแฉบแบแล้ว, <c oughs> ลว <c oughs> นอนติดโอ้โอเยเกือบระวังนะลูกหนาวฝนตกถ้าอ้พึ่ก่อนถ้าในผานาอบระวังลงมาหอดแล้วก็กินเข่า เมื่อวานได้ชมโชกเด้จยยะดื้อเด้ประมาณชมโชกบไดายแลนแลนด์เสาออกแล้ววิดระดูการแล้วปังโตยังออกได้ฝนตกแบบนี้เอากินขี้กระเดือน mưa đây chắc bò phun tốt Hãy subscribe nhưng kênh Ghiền มาลบหนาเอามากระบอกอีกมาใส่มาลบนีเอามันบริได้ถือกัะอาหารหดระดูการนูไยแสบปิงตีไม่แสบบางบอนกินนูไยเบือ่อเรากว่ามันจอมันกินยังแต่บ้านเอาบรดเบื่อถิน่น ลายนีย้แบบนี้คนตกชมพอลอกสต,ตาร์บุกไปออกกันไดสับต,ตั้งหูในคนสิตกบุกไปอ,ออกหากินเลย หนึ่งเขาไก่จิสุคแล้วหน้าฟานยังบมาหอดอยู่ นี่แหละหากิน้าได้อาหารคือว่าง่ายเวลาเฮาได้ได้เงินขาเจา้าได้เงินเสียงปืนขาเจ้าซ่องซ้ำเถื่ออยู่เลยดงสายยิ่งกระหอก้าพอมึงไห้ได้ยงิงกระหอกแน่นอน คือสมัยตอนนั้นมาปลาเจาละเถือใสซน้ำมัน2องลิตสามลลิตรหนึ่งสิบพันสมุนลิตรหนึ่งยูบานโชเจบริพภอย่างลรบอห้องได้แต่กห้องมอนตัวหนึ่งโอ้เถ่มาอยาน่เนาะเมื่อคืนนี้ยิ่งท่านท่านกับบุธ ยิงพันหมอถือชั่แม่ก็เสียดายลยทุกคนเลยโอ้โหก็หอกตัวใหญ่เลยโอ้โ่สุเลยมมกิงไหบ่แม่ไมตว่ามันไปซื้อสองตยิงยิงไกลกว่ายิงพันโบไกลปันไดแต่ว่าจักดีชาลกปืนมาเห็นไห เลือนเลือนก็เพ่นเลยเ่นยังโซกดีพี่น้องเลยได้ก็หอกหมอตัวไงถ่าได้ผ่านได้ผ่านก็กินปลายนละลพวบาน้องทำปะไกลเมื่อยยาและรอบนาอีกยิงหมูก็โบตายเนาะปืนเจ้าก็เลยต้องหาปืนใหม่และมารอบนา ถ้าได้ผ่านมานี้โอ้ขอบครัวอยู่บ้านคือชีวิตใจแล้วก็ได้กินซอยจุปลาพังอยบุมาหอดเน,ะนาะยำกระเล็บไปจัดบังรัวกับกองหมอตัวนี้นะแซ่บกลัวคมคมกลัวอีกเด้ ใหญ่ชุดเลยสัมนีแเละใหญ่มันหนักประ,ประมาณสามโลนี่แหละอมบขมบกิมบกิมบก,ก็ได้คอยบ่รามก็ได้เจ้าได้ก็หอกหมอแล้ว ผู้ไปก่อนผู <guarding anymore>? ้ไปก่อนนะโบยิงผ่านไปผู้ไปตังหลังเนาะโบเห็นไหมโบเห็นบ่บ่เห็นไม่ได้บ่าด่างโอ้สีได้ยอพิ่นยิงผ่านมื่อนำประมาณสองสั่งงนำผ่านสีได้เนาะเนี่ยสีได้บ่เราเบาเลยดิเมื่อวานนี้เราจมตลอดว่าปืนเนาเวลายิงสัตว์ยิงของหอกยังบุคอยถือคนในเพราะว่าปลายปลายปืนเราตัดออกดินี่ยนั่นไง จะเศร้าหน่ิดนึงมาเจ็บเขีบๆนะเศร้าอยู่คอยเสื้อยู่เจ้าไม่งอนคือกันเลยบางคนอาเจ็บบางคนไม่ได้เจ็บจนอยา็กหัวเมื่อคืนนี้อาณะบ้ดาบ้ดาบ้าต้นลังปล่อยไปก่อนบลยพอคอยก็เคยคือกันเลยผู้ไปก่อนไอเคยไปก่อนแล้วเฮาเฮาแบบบ่มั่นใจนะช้ำเจ้านั่นแหละบ่คาดร้อยเป่าไงซะพอดีค่อย คอย,ยังตํารังนี่ได้ยิงผ่านได้เคยผู้ไปก่อนบ่ได้ไปจ,จ่ายยังยิงแล้วอยู่สูงบ่ก็หอกมอในเจ้าใดบ่สูงอยู่โอ้ครัง้งแหลกนะตึ้งเธออะไได้ทางก็ได้ตัวแรก <c oughs> ขึ้นเต้นเลยดิตึ้งโตชิมเจ้าพอบ่ด่างพึ่งก็พอเออพอทันครับบ่เห็นบ่าบางไห้นะบ่ได้ยินแต่เสียงนกเป่าแถวหนาา้าผาย่าและสนีก็โอเคอยู่ ในสุดเลยทุกคนเลยทำเบิร์ถิ่นงานว่าเมื่อกินอยู่บ้านหรือว่ากินอยู่นี่ถ้ากองหม้อเมื่อกินอยู่บ้านครอบครัวได้กินแบบคล่องชดชดได้เพราะว่ามันชดพ่ากินอยู่นี่เอาตรงปีงเพราะว่าเดินทางไกลขี้เหื่อนนั่นแหละนาะอันแคเน่แล้ฝนตกลมบัค่อยแหงบ้านไอ เอาให้น้องมาให้น้องมากินก่อนกินเขา่ามาเรามีเอาน้องมาเกตโตให้น้องมากินเข่าแต่เสารพว่้าน<ร><ร>ึงเข่าสุกแล้ว้าพนไม่ได้ตกเขายังมีรุ่นอยู่เลยเพราะว่าอายพนยิงผ่านอยู่ยิงบาดเดียวแหลกทานบด้ไปใส่เลยมันอยู่จุดนั้นเลยระยะห้าเมตรสิบเมตรแต่เลือด บบเห็นเอง,งกับ็บเห็นเลยนะจกถือจกบ่อแต่ผ่านบม่ได้ไปมันอยู่จุดนั้นพอดีแจงไหวแล้วยิ่งประมาณชีเข้าห้าโมงแหละห้าโมงชี้โมงประมาณนั้นพอดีน้ำสองหลบสามหลบแต่พ่ออยู่ผ่านที่ได้เลยคนคนตกอ้ นองมาเจ็บโตทันกินเข่าแล้วแต่ละคนกินเข่าอยู่เลยได้กลับเรือไปนำผานครับแล้ว่เนาะจีได้คนตกแล้ว <c oughs> ก,ลก็ซองมาไก่พาานอนชุดนั่นนำาพานโอเคอยู่ยังมีรุ่นใดกินเข่าอ่มแล้วก็นอนนอนพักผ่อนหนาวเย็นอยู่ป่า ไปวันนี้เกียเครื่องกูไปบัดมาเก็บเครื่องพี่น้องเ้ยเดินทางกับเพราะว่าพ,พนยังโมเร้าอยู่ค่อยคิดน่าจะมีขวายานแบบลมพายุหรือว่าล่มแหงพ่นประมาณสามสิ่มื่นนั่นแหละสเก็ตบึงสภาพอากาศแต่ตอนนี้เฮาที่ยังเดินทางเพระาะว่าก้อนหินก่อนยังมันมืน่นคือชุดก่อนเฮากล่ม บนในพิษบนในถือกับสมารถแนะนำได้ด้างโอเคเพี่น้องเดินทางกลับก่อนไปพอกันคลิปต่อไปบาย